วันนี้ BeeNAS ขอเสนอ Switch Network จากแบรนด์ TP-Link Omada ที่มาพร้อมความเร็วถึง สองจุดห้า กิกะบิต หรือถ้าเทียบกับเมกะบิตคือ สองพันห้าร้อย เมกะบิตเลยทีเดียว ยังไม่หมดเพียงแค่นั้น ความเร็วในการส่งหน่วยความจำ Buffer Packet เร็วถึง สิบสอง เมกะบิต เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานให้ไวยิ่งขึ้นและยังมีประกันมาให้ถึง
และยัง
สาม ปีกันเลยทีเดียว และเราไปดูกันว่าภายในกล่อง Switch Network ของทาง TP-Link มีอะไรมาให้บ้าง หนึ่ง สาย Power ใช้เสียบด้านหลังเพื่อจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ สอง หูยึดอุปกรณ์เข้ากับตู้แร็ค สาม น็อตและแผ่นยึดกันลื่น และอย่างสุดท้ายคือคู่มือการใช้งานที่เราเห็นไปตั้งแต่ต้นคลิป ในส่วนของคุณสมบัติของเจ้าตัว Switch Network TP-Link ยังไม่หมดเพียงแค่นั้น ตัว Switch ยังมีช่อง เอส เอฟ พี Plus มาให้ถึง สอง ช่อง ซึ่งประโยชน์ของมันก็คือ รองรับการเชื่อมต่อความเร็ว เหมาะสำหรับเครือข่ายที่ต้องการแบนด์วิดท์สูงๆ เช่น Data Center หรือเครือข่ายองค์กร สอง การเชื่อมต่อระยะไกลได้ตั้งแต่ สามร้อย เมตร ไปจนถึงหลายสิบกิโลเมตร และถ้าหากลูกค้าท่านใดที่สนใจติดตั้ง ซี ซี ที วี Network แนทก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่ ไลน์ แอท แอส ไอ บี เอ็น เอ ที ก่อนได้เลยนะคะ